เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้โห กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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  ดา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 
จะดิ้นทำไมมาให้แกะก็ดีๆจะดิ้นทำไมแกะดีๆ เฮ้ยโอ้เปล่า
เปล่าอะไรแล้วมีเสียงดังปี๊บปี๊บด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนตบฟรีเนี่ยนี่ตั้งใจจะแกะสติ๊กเกอร์ที่ติดก้นให้นะโอ้โหไม่ฟังกันเลย
โอ้ย
เสียงหมาตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ไง
เอ้าแล้วมึงไปกัดกับใครมาแล้วเนี่ย
มึงนั่นแหละ
เอ้า
อย่ามาทำเนียนจ่ายมาเลยสี่พัน
ฮะสี่พันเหรอ ค่าของใช่ไหม
ค่าทำแผลเว้ย ส่วนของเนี่ยยึด ลมเสีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเราแก้เส้นซอยนักโอ้โหมึงเอาของไป นี่
เออ
สวยจริงๆ
โอ้ยยังหรอกโกตันไอ้ซวยกว่านี้กำลังจะมาแล้วโอ้ยอะไรกันนักหนา
ไอ้ตัน เสียงใครวะเนี่ย
นี่นะ
โอ้ยโอ้ย มึงต่อยกูทำไมเนี่ย
มีหน้ามาถามห้าม
โอ
ถาม้
ยโอ้ยโอ้ยเซโรงงังโอ้ยโอ้ย
มา
ทุยกูไม่ทำอะไรมึง
โอ้โหยังมีหน้ามาถามอยากถาม้อยากถามอยากถาม
โอ ยโอ้ยโอ้ ย
โอ้โหนิ่งเลยนะมึงไม่อยากถามอีกหรอว่าทำไมมาต่อยมึง โอ้โหคิดว่ายังไม่รู้สำนึกนี่นะ มึงยึดสกสซูฉีส่งมาให้กวงนึกว่ายึดอำนาจหรือไงนี่นะ มึงจะต้องทำให้คนเขาแตกแยกกันหรือไงนี่นะเพราะฉะนั้นวันนี้มึงก็กูแตกแยกกัน
โอ้ย
ไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห เลือดกบปาก โกตัน นี่ปีนี้ชงหรือเปล่าเนี่ย
ชงอะไร
ปีชงอ่ะ
นี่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 แจกันเนี่ยเอาดอกไม้แบบแหลมๆนะเข้าใจป่ะถ้าเกิดจับไม่แหลมนะมีเรื่อง
โอ้ ยขยันกันจังเลยอะไรเข้าสิงเนี่ย
นี่ฟังให้ดีนะของอย่างเงี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย ฉันกำลังเตรียมพิธีใหญ่อยู่ พิธีสร้างเสริมดวงให้กับคนที่มีปีชงกับปีขาลชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาจะได้สบายใจที่ชง
แล้วบ้านเราเหรอพี่มีใครชงไหม
ใครชงปีชงเหรอ เฮ้ย พี่ ฉันว่าฉันชงอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะ ฉันยังชงไมโลให้ไอ้สำลีแก้วหนึ่งเลยอ่ะเออใช่ เขาเป็นนางเอกนะ
เขาบอกว่าปีที่จะเป็นคู่อริกันเนี่ยนะก็คือชงกันนั่นแหละ
หมายถึงว่าปีไหนไม่ถูกกับปีไหนอ่ะ
เออ
พี่ฉันปีเถาะอ่ะฉันไม่ถูกกับปีอะไรเหรอ
ปีเถาะ ละกา
ปีละกาก็ฉันสิพี่
เหรอ งั้นอย่าเข้าไปอยู่ใกล้กันนะ เขาบอกว่าจะทำให้มันมีปัญหา
เฮ้ย นี่นายสำรวมไปอย่าท้าฉันไหมวะ
มีปัญหาจริงด้วย
นี่ไปไกลฉันเลยนะแกนี่มันตัวซวยจริง
แกก็เหยียบเท้าฉันทำไมล่ะ แกนั่นแหละตัวซวย
ก็แกมันตัวซวยไง
โอ้ยนี่ นี่เมื่อกี้ยังทำงานกันดีๆอยู่เลยนะพอโดนทักแค่นี้ทะเลาะกันแล้วเหรอ
ไปไม่ต้องมาใกล้ฉันเลยพวกแกเรามันตัวซวย
เอ้ยเฮ้ยตัวซวยตัวซวยเดี๋ยว
พี่เดี๋ยวหยุดหยุดพี่นะหยุดพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ไม่น่าชงเลยเรา แย่จัง
โกตันเกิดปีขาน ทับไทยสวยแน่ ถึงว่าได้ซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้ไง
ซวยเหรอซวยอะไรว่าไม่เชื่อ
โอ้โห ขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่ออีกแล้วครับฮะทั้งเจ็บตัวเสียเงินเสียเพื่อนเนี่ย
ไม่เชื่อเลยเหรอโอ้ย
นี่ยังไม่หมดนะเขาบอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยจะมีดาวร้ายหลายดวงเลยนะคอยตามคุกคามด้วย
โอ้ดาวร้ายเหรอใช่รู้จักหลายดวงเหมือนกันนะมีดาวดาวกรพิภพผู้พินโยแล้วก็ประจกเลิศยามดีคนนี้ได้เป็นดาวร้ายผู้น่ารัก โอ้ยดูหนัง
อารมณ์ดีอีกไม่ใช่ดาวอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
คือผมหมายความว่าดาวที่จะทำให้โกตันเนี่ยโชคร้าย ประมาณว่าอายกตัวอย่างแบบเหมือนจะมีใครบางคนเข้ามารบกวนโกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปไม่ได้ โอ้ย
ในหนังสือเขาบอกไว้
ไอ้กัด
นะ
โอ้ยมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมารบกวนไงพี่โอ้ฉันขออยู่ด้วยคนได้ไหมเนี่ยดวงจอร์ดอ่ะคงไม่ถูกกับนางสำรวมอ่ะ นะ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 คงอยู่ด้วยตำหนักด้วยกันไม่ได้แล้วนะนะ
ไม่เห็นป้ายว่าห้ามรบกวนออกไปออกไปออกไปโอ้ย
เออเป๊ะเลย <laughs> นี่เขายังบอกอีกนะเนี่ยว่าช่วงนี้จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
ว่าไม่เชื่อ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่บอกผิดหรือเปล่าฮะนี่มันร้อนกล่องดวงใจโอ้ โอ้โอ้อะไรโอ้ยจำทำอะไรกูเนี่ย
เอาเอา
ไปนี่เห็นหรือเปล่าว่าเขียนว่าห้ามรบกวน
โอ้ยฉันจะรบกวนน่ะ
ห้ามนี่ไง
รบกวนหน่อยดิ รบกวน
พีมะพีมะ รบกวนมาทางนี้หน่อยได้ไหม
ยินดีครับ
พี่มะครับนี่มันอะไรกัน
มีชงไงครับ อืมชงให้หน่อยชงให้มีเรื่องชงให้ทะเลาะกันจะได้มีความสุข
ปีชง
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย เดี๋ยวจอร์จจะช่วยงานพี่เพชร ส่วนแกไปหาหนอนกินไปนั่งไก่ตั้ง
ตายหน้าแบนไปขูดมะพร้าวไปเลยไหม
โอ๊ยนี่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 เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะไปไปไปช่วยพี่เพชรเตรียมงานกันดีกว่านะป้าไป
ไม่เออแต่ว่าแต่ว่าสองคนนี้มันทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ
แต่สองคนนี้ วันนี้เพิ่งทะเลาะกันเพราะเพิ่งรู้ว่าเป็นปีอริกัน
มิน่าแหละตั้งหงิดตั้งหงิดอยู่ตั้งนานแล้วว่าทำไมจอร์จเนี่ยตามหาแม่ไม่เจอสิเพราะถูกนางไก่ดำลาหูอมจอร์จนี่เอง
ฉันก็ตั้งหงิดตั้งหงิดเหมือนกันว่าทำไมฉันไม่เคยมีผัวสักทีก็เป็นเพราะไอ้กระต่ายหน้าแบนมาทำหน้าบานบังเสน่ห์ฉันไว้ไง
หยุดหยุด นี่หยุดเลยนะเต็มหัวหมดแล้วเนี่ย มาเร็วๆมาเร็ว
แต่แต่ยังไงก็ยังมีโกตันที่ไม่หลงกลนาย
คุณเพมา ว่าโดนเข้าแล้ว
โกตัน
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ